เมื่อกี้นี้เป็นด้านในนะผมอันนี้ก็จะเป็นโซนด้านนอกที่จะมีของกินค่อนข้างเยอะมากมีแบบประมาณ 2-3 โดมติดกันเลยแล้วก็มีร้านให้นั่งกินด้วยครับผม โอ้โหยิ่งใหญ่เกิน เรากำลังไล่ดูซอยกับข้าวที่นี่กันว่ามีอะไรกันบ้างอันนี้จะเป็นไข่นะครับผมเริ่มต้นที่30 บาทราคาสบายเลยอันนี้เป็นห่อหมก35 บาทครับผมนี่สวยๆเลยครับผม เริ่มต้นที่ตัวละ100 บาทหอมๆเลยหอมมาก เริ่มต้นที่โลละ179 บาทตักได้เลยครับผม เต็มตู้ให้เลือกเต็มตู้โคตรเยอะครับ ขนมปังโดนัท10 บาททุกชิ้นครับผมลองท้องลองท้อง10 บาทครับ โอ้น้ำผลไม้สดชื่นสดชื่นต้องเข้าแล้วครับผมนี่ครับ น้ำผลไม้ปั่น 100% ครับผม 100% แบบของแท้แน่นอน อันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรน่ากินครับ นะกุ้งเผาเริ่มต้นถุงละ50 บาท นี่แบบราคาย่อมเยานะคนอยากกินนานได้เลยแล้วก็มีหอยด้วยเริ่มต้นที่ถุงละ30 บาท นี่ เริ่มต้นที่69 บาทหมูไก่ปลาดอลลี่ไก่ทอด ชิ้นโคตรใหญ่ โอ้โหนี่ อะไรเอ่ยครับนี่คือ ไก่ซอสเผ็ดเกาหลีครับผมเริ่มต้นที่ชิ้นละ15 บาทใหญ่ๆเต็มคำ ซอสฉ่ำๆ ถ้าไม่ได้ราดซอสก็จะเริ่มต้นที่ชิ้นละ12 บาทนะครับนี่ครับ ไก่ทอดเกาหลี ฉ่ำเนยของแท้นี่ต้องฉ่ำๆอย่างเงี้ยครับเหลืองๆไปเลย
ขอให้โดนใจนะครับ
ไม้ละ5 บาทครับผม
5 บาทเลยจ้าไม้ละ5 บาทจ้ะ10 ไม้แถมไม้หนึ่งจ้ะ
โอ้นี่ของแท้ครับผม ชิ้นละ1 บาทครับผมจะหยิบกี่ชิ้นกี่อันกี่แบบอันไหนก็ได้เริ่มต้นที่1 บาทครับ1 บาททั้งร้าน เช็ดเข้ ติดมันบุฟเฟ่ปิ้งย่างกระทะร้อนครับผม 219 บาทไม่จำกัดเวลาด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเด็กส่วนสูง ประมาณ100ถึง130 เซนก็ราคาเพียง 128 หรือไม่ก็ถ้าเกิดต่ำกว่า 100 เซนทานฟรีเลย จัดว่าโคตรโหดครับผม เดี๋ยวไว้มีโอกาส Enjoy จะมาลองชิมนะครับ ชิกาดุซ่า มีแฟนมีสาวก็พามานั่งชิลกันได้นะครับ อย่างเพลิน บักแต่ยืด